โรงเรียนบ้านหนองกระไทยนะครับแล้วก็ คณะนางรำนะครับอสมรวมถึง แขกผู้มีเกียรติที่อยาก เข้าร่วมขบวนนะครับเดินส่งคุณครูรัตนาพรและคุณครูหอมหวนเข้าสู่ในพิธีงานในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านได้เลยนะครับ นะครับขอเพลง ตอนนี้นะครับท่านผู้อำนวยการชวลิตนำเจริญนะครับถือว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชานะครับของคุณครูทั้งสองท่านถือว่าเป็นการส่งเพื่อที่จะเกษียณนะครับแต่ท่านนะครับให้กับแม่ครูหญิงแล้วก็ ตอนนี้ท่านที่นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูรัตนาพรและก็คุณครูหญิงด้วยครับ
กันยนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต
เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันทีละคณะนะครับ
ข้ามเหวข้ามห้อง
ครับคณะแรกก็จะเป็นคณะ ครูและบุคลากรนะครับ
ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินลำดับ
ต่อไปคณะที่สองคณิษฐานะครับจัดจัดเวทีให้จัดพื้นที่นิดนึงนะครับ คุณครูรัตนาพรนะครับเรียนเชิญข้างหน้ากับคุณครูหอมหวนนะครับ ตามตามคุณครูคณิษฐาไปเลยนะครับอสมนะครับกลุ่มนี้เข้มแข็งนะครับในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมนะครับในชุมชนนะครับของเรา มองไหนมันนั่นก็จัดเอานะครับ ถือว่าต้องขอขอบพระคุณนะครับวันนี้มารำให้ด้วยใจ นะครับ ครับเรียนเชิญด้านนี้เลยนะครับส่วนลูกๆนักเรียนนะครับลูกๆนักเรียนก็ ออกทางด้านขวามือนะครับไปเตรียมตัวได้